Bigger, smaller, higher, lower, shorter, taller, faster, slower. Which one is faster, a cheetah or a snail? Which one is taller?
Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ นักเรียนชั้นป .5 นะคะ นักเรียนยังคงอยู่ใน บทเรียนของการฝึกหัดฟังแล้วก็หัดอ่านนะคะ วันนี้บทเรียนของนักเรียนจะอยู่ในหน้า 28 นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 28 นะคะ แล้วเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ในหน้า 28 คำแรกเลยนะคะ 2,500 บาท 4,000 บาท 5,500 บาท expensive cheap best food Susan Julie Katie beautiful chocolate cake butter cake strawberry cake delicious fast slow Mount Everest The Alps Mount Fuji High
Louise or the Eiffel Tower? Bigger, smaller, higher, lower, shorter, taller, faster, slower. Which one is bigger, the USA or Thailand? Which river is longer, the Mississippi or the Nile? Bigger, smaller, higher, lower, shorter, taller, faster, slower.
เดี๋ยวเรามาดูคำแปลพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้กี่บาทคะ 2,500 บาทนะคะ 4,000 บาท 5,500 บาท expensive แพง cheap ถูก เพราะฉะนั้นกล้องอันไหน 3 อันนี้อันไหน แพง อันไหนถูกนะคะ กล้อง 3 อันเนี้ย อันไหนแพง อันไหนถูกนักเรียนดูเอง หน้าต่อไปนะคะ best food อาหารอะไร 3 อย่างนี้ อันไหน ดีที่สุดเป็นอาหารที่ดีที่สุดนะคะ เลือกเอง ซูซาน จูลี แคที สามคนเนี้ย ใคร beautiful ใครสวยนะคะ อยู่ที่นักเรียนเลือกเองนะคะ Chocolate cake, butter cake, strawberry cakes, delicious เค้กทั้งสามอันนี้ chocolate cake นะคะ เค้ก butter cake เค้กเนย เค้ก แล้วก็เป็นเค้กสตรอเบอรี่เค้กอันไหนอร่อยนะคะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกเองนะคะ Fast เร็ว slow ช้า สามอย่างนี้นะคะ อันไหนเร็ว อันไหนช้านะคะคำตอบอยู่ที่นักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ Mount Everest, the Alps, Mount Fuji High ภูเขาเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็ภูเขาแอลป์ แล้วก็ภูเขาฟูจินะคะ อันไหนสูงที่สุดนะคะ นักเรียนตอบเองนะคะ แต่ก็มีเรื่องเล่านะคะของภูเขาเอเวอเรสต์นะคะ หลายๆคนก็อยากจะพิชิตความสูงของภูเขาเอเวอเรสต์นะคะภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมีความสูงถึงประมาณ 8,848 นักเมตรนะคะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเลยนะคะ เป็นตั้งอยู่ที่พรมแดนของประเทศเนปาลแล้วก็ติดกับประเทศจีนนะคะ เอเวอเรสต์นี่เป็นเทือกเขาที่ติดกับเนปาลแล้วก็จีน มีผู้คนหลายคนที่อยากจะพิชิตความสูงให้ได้ แล้วก็หลายคนก็ต้องมาจบชีวิตลงที่นี่มากกว่า 280 คนที่ต้องมาตายที่ภูเขานี้ แล้วก็มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่คุณครูอยากจะเล่าให้ฟัง ครูอ่านตั้งแต่สมัยครูเป็นเด็กๆแล้วล่ะ ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาต้องการที่จะพิชิตความสูงของเทือกเขาอันนี้ ก็เลยไปปีนเขา ในขณะที่ปีนเขานั้นเกิดพายุหิมะถล่มมาอย่างรุนแรงนะคะ ชายคนนี้ก็เลยเข้าไปหลบในถ้ำภูเขาน้ำแข็งนะคะ ขณะที่เขาหลบอยู่ในถ้ำภูเขาน้ำแข็งนั้น ก็บังเอิญว่าเจอผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่ อยู่ในถ้ำน้ำแข็งนั้น เธอถูกแช่แข็งในก้อนน้ำแข็ง เธอสวยมาก เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะผู้ชายคนนี้รู้สึกหนาวก็เลยจุดเทียน ขณะที่จุดเทียน น้ำแข็งก็ค่อยๆละลายละลายละลายผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มน้ำแข็งที่เกาะตัวออกก็เริ่มละลายนะคะ เหตุการณ์จะเป็นยังไง อยากรู้เดี๋ยวเปิดเทอมเราเจอกันนะคะ โอเคค่ะ
Bigger, smaller, higher, lower, shorter, taller, faster, slower. Bigger, smaller, higher, lower, shorter, taller, faster, slower.
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ bye see ya.
Which one is faster?